ก็มาอัดเพลงเอ่อเพลงอะไรนะ
เทียครับเทีย
เทียเทีย
อ่า
อัดของลายกีตาร์ลายหลักกับเบส
ครับ นี่ฮะ
เสร็จไปแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ดูซากของการเสร็จ
นะครับ
นะดูที่จอดูที่จอ
จอนะฮะโอ้โห
ดูที่จอขอดู track หน่อยพี่
แท็กเหรอครับ
ขอดู track หน่อย นี่
โอ้โหครับสีสีอะไรบ้างเนี่ย
ทียิป วันนี้สีอะไรมั่งวันนี้สีอะไรบ้างพี่
โอ้โหแม่ง
มาเป็นลุงเลยนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรวะสลิมเหรอ
สลิม
เฮ้ยไม่ใช่แลมโบโอ้โหเอาซะเสียหลักเลย
เรนโบว์
เนี่ยกำลังจะอัดร้องครับใน
ครับผม
เทียในเวอร์ชั่นภาษาปากีส
ครับแล้วภาษาไทยใครอ่านฮะ
ภาษาไทยเดี๋ยวให้น้องเกมมาอัด
พระกระโดดกำแพงครับผม
พระกระโดดกำแพง เดี๋ยวเราจะให้ฮาวเวิร์ดมาอัดภาษาไทยครับ
ครับผม
ฮาวเวิร์ดร้องเพลงไทยแถวนี้
นี่ฮะ
เบสเสร็จไปแล้วเบสเก็บเข้ากีตาร์กีตาร์เก็บหมดแล้ว
เก็บหมดแล้วฮะนี่ไวมาก
เก็บหมด อันนี้อัดห้องพี่ไผ่
นี่ฮะไพมิวสิก
เจ้าของมาแล้ว
นี่ฮะเจ้าของมาแล้วครับผม
เอามาเต็มตัว
เจ้าของมาเจ้าของไปแล้ว
ใครวานกดดอกจันให้หน่อย
กดดอก
ที่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเองครับ
คีย์บอร์ด
อันนี้จะอัดนักร้องแล้วนะครับก็จบคลิปกันแค่นี้
พี่ ครับ
บ๊ายบาย
บายบายเจอกันครับอีกสองอีกสองคน
ครับผม
ดอกจัน